ขณะนี้ท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุมก.ขอนแก่น เอ เอ็ม หนึ่งสามหนึ่งสี่ กิโลเฮิรตซ์ ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอเชิญท่านรับฟังรายการปลูกพืชอย่างไรให้ปลอดภัยได้มาตรฐาน ดำเนินรายการโดยทีมงานสถานีวิทยุมก.ขอนแก่น และสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่สาม จังหวัดขอนแก่น กรมวิชาการเกษตรค่ะ
ธัญญาอาหารของเรา โลกนับเข้าว่าเราเลิศไกล
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการปลูกพืชอย่างไรให้ปลอดภัยได้มาตรฐานนะคะ สัปดาห์นี้วันนี้นะคะก็มาพบกับเราสองคนนะคะ อีกท่านหนึ่งนะคะก็ดรนฤทัยวรสถิต ผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการผลิตพืชภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนกับสวพสามค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีกันรอบที่สองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้ท่านจะให้เรียกสั้นๆว่าผู้ช่วยได้ไหมคะ
คือผู้เชี่ยวชาญ
อ๋อผู้เชี่ยวชาญเนาะ
ค่ะ
ผอผชช
ค่ะผชชคือผู้เชี่ยวชาญค่ะ
ค่ะโอเค <laughs> ขออนุญาตพูดคำย่อนะคะ เพราะว่ารู้สึกชื่อจะยาวนะคะ
ชื่อตำแหน่งยาวมาก
ค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดเนื้อหาประเด็นเกี่ยวกับวิชาการนะคะ ขออนุญาตถามเลยนะคะว่าในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมานะคะ ปัญหาสำคัญในการทำเกษตร โดยเฉพาะการปลูกพืชนะคะ ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเราเนี่ยคืออะไรบ้างคะท่าน
ค่ะ ปัญหาหลักๆเลยก็จะเป็นเรื่องของผลผลิตต่ำนะคะเนื่องจากว่าภาคอีสานเราเนี่ยส่วนใหญ่ดินจะไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์เป็นดินทรายซึ่งไม่ค่อยมีธาตุอาหารหรือมีมีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ แล้วก็อีกอย่างคือส่วนใหญ่เรามีแหล่งน้ำน้อยอะค่ะดินก็อุ้มน้ำได้ไม่ดีก็
ค่ะ
เป็นการปลูกโดยอาศัยน้ำฝนอย่างเดียวเพราะฉะนั้นชนิดพืชที่ปลูกได้ก็ก็จะมีจำกัดก็คือในในฤดูทำนาหรือฤดูฝนเราก็ปลูกข้าว ฤดูแล้งส่วนใหญ่ก็จะเป็นพืชไร่ แต่ว่าเนื่องจากว่า น้ำน้ำก็มีน้อยเอ่อ ตัวดินเองก็ไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์ก็เลยทำให้ส่วนใหญ่เกษตรกรเนี่ยจะได้ผลผลิตค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยทั้งประเทศเทียบกับภาคกลางหรือที่อื่นที่เขามีดินดีน้ำดีหรือมีระบบชลประทานเนี่ยผลผลิตที่เราได้ก็ยังต่ำอยู่ เพราะฉะนั้นพอผลผลิตต่ำถ้าราคาผลผลิตพอเราผลิตพืชเศรษฐกิจแค่ไม่กี่ชนิดซึ่งราคามักจะผันผวนตามตลาดโลก บางก็แล้วแต่เขากำหนดราคามาว่าตอนนี้จะจะซื้อเท่าไหร่หรือถ้าเราผลิตได้เยอะๆจริงๆข้อมูลพวกนี้ทางตลาดโลกเขาก็ทราบนะคะก็อาจจะโดนกดราคาเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ยิ่งนับวันพอต้นทุนการผลิตสูงขึ้นเมื่อก่อน เอ่อเรื่องของปุ๋ยเรื่องของสารเคมีในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชกำจัดหญ้ากำจัดอะไรอย่างเงี้ยราคาเพิ่มสูงขึ้นเพราะฉะนั้นรายได้ที่เกษตรกรได้รับอ่ะ ก็อาจจะเริ่มไม่ไม่คุ้มทุนเพราะว่า รายได้ที่เขาได้มันก็จ่ายไปกับเรื่องของปัจจัยการผลิตอะไรเยอะ แล้วก็ พอ พืชไม่ไม่สมบูรณ์ดีนัก เรื่องของศัตรูพืชก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เป็นปัญหาตามมา
ค่ะ
คือถ้าถ้าพืชเราสังเกตดูนะคะ ถ้าเราดูแลบำรุงดีบางทีอะศัตรูพืชก็ก็แทบไม่ค่อยมี คราวนี้ถ้าไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่อาจจะ
อืม
เดี๋ยวแล้งมั่งเดี๋ยวอะไรมั่งเนี่ยตัวตัวพืชเองเหมือนคนที่แบบไม่ค่อยแข็งแรงอะค่ะโอกาสที่จะป่วยจะอะไรก็ได้ง่าย
ค่ะ
ก็มีเรื่องของศัตรูพืชอีกเป็นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ เกษตรกรในเขตบ้านเราเนี่ยจะเจอที่เป็นปัญหาที่วนเวียน
อืม
ซ้ำซากอยู่ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะแล้วมีแนวทางแก้ปัญหายังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ ตอนนี้อย่างงานวิจัยของกรมเองอะเราก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องของการ จัดการดินแล้วก็ธาตุอาหารพืชให้เหมาะสม
อืม
คือบางทีการที่เกษตรกรใส่ปุ๋ยปริมาณมากแต่ซ้ำๆหรือไม่ถูกต้อง
ค่ะ
ทั้งในช่วงเวลาที่ใส่ใส่ตอนที่ไม่มีน้ำหรือไม่มีความชื้น หรือเป็นช่วงที่ไม่เหมาะสมหรือว่าเป็นชนิดของปุ๋ยที่เขาใส่ไป สมมุติว่าใช้ธาตุอาหารเป็นเป็นสูตรเสมอในบางช่วง ซึ่งมันควรจะเป็นช่วงที่ให้ผลผลิตและหรือให้ได้คุณภาพดีอย่างเงี้ย
อืม
ในงานวิจัยเราก็จะพยายามแนะนำให้เขาตั้งแต่การเตรียมดินทำยังไงจะให้มันอุ้มอุ้มน้ำได้ดี หรือเหมาะกับชนิดดินชนิดพืชที่จะปลูก จัดการเรื่องของปุ๋ยเรื่องของศัตรูพืช คือถ้าใช้สารเคมีก็ต้องใช้ให้ถูกต้องกับชนิดของ ศัตรูพืช แล้วก็ช่วงเวลาที่มีการระบาด แต่ว่าเพราะว่าบางที เกษตรกรไม่มั่นใจหรือได้ได้ยินจากคำโฆษณาค่ะเหมือนที่ท่านผอเล่าให้ฟังคราวที่แล้ว
ค่ะ
ก็จะซื้อใช้ตามคำโฆษณา ซึ่งมันอาจจะทำให้เขาสิ้นเปลืองเงินโดยที่ว่า
อืม
ใช้ไม่ได้ผล เรื่องพวกนี้ เราก็พยายาม เอางานวิจัยเนี่ยไปทดสอบในพื้นที่เกษตรกรเพื่อเขาให้เห็นตัวอย่าง ให้เห็นว่ามันทำได้จริงมันสำเร็จใช้น้อยกว่าที่เคยใช้ แต่มันได้ผล
ค่ะ
รวมทั้งการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของชีวภัณฑ์ ที่เอามาทดแทน คือชีวภัณฑ์ก็คือพวกจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ที่เป็นศัตรูที่ไปช่วยควบคุมศัตรูพืชด้วยกัน หรืออาจจะเป็นแมลงตัวห้ำตัวเบียน ที่สามารถไปฆ่าไปทำลายหนอนได้โดยเราไม่ต้องใช้สารเคมี
อืม
หรือไปใช้ร่วมกันเพื่อลดการใช้สารเคมีลง งานพวกนี้ทางหน่วยงานของเราทางสวพสามเราก็จะเน้นในการไปทดสอบไป ผลักดันหรือไปบางบางชนิดเราก็สอนให้เกษตรกรผลิตเพื่อพยายามให้เขารู้จักแล้วก็ใช้ใช้ได้เป็น ซึ่งมันก็ส่งผลให้เห็นถึงว่าที่เราได้รางวัลวิจัยในเรื่องเกษตรอินทรีย์เพราะว่าเราผลักดันเรื่องนี้ให้เกษตรกรผลิตแล้วก็เพราะว่าไม่งั้น ถ้าเขาผลิตแบบอินทรีย์คือไม่ใช้สารเคมีเลย ทำยังไงผลผลิตถึงจะไม่เสียหายได้รับการรับรองมาตรฐานได้
อืม
โดยที่ยังได้ผลผลิตผลผลิตมีคุณภาพดีความรู้เรื่องพวกนี้จำเป็น
ค่ะ
หรือกระทั่งการผลิตแบบปลอดภัยที่เรามีชื่อย่อๆว่า จี เอ พี
ค่ะ
ซึ่งซึ่งอันนั้นเราอนุญาตให้ใช้ได้แต่ใช้แบบปลอดภัยไม่มีสารตกค้างในผลผลิตเกินมาตรฐานที่กำหนด อันเนี้ยตัวเรื่องของพวกชีวภัณฑ์หรือสารที่ทดแทน หรือศัตรูธรรมชาติก็จะมาช่วย มันอาจจะใช้สารเคมีน้อยลงหรือใช้เฉพาะช่วงที่ว่าเจอรุนแรงจริงๆ ถ้าในแต่ว่าถ้าเราใช้พวกเนี้ยตั้งแต่ระยะที่มีการระบาดน้อยๆก็จะควบคุมได้อาจจะไม่ต้องใช้สารเคมีไปเลยก็ได้
อืม
อย่างเงี้ยค่ะ
ในระหว่างที่หน่วยงานของเราเนี่ย ลงพื้นที่ไปให้ความรู้ไปให้ข้อมูลแก้ปัญหาต่างๆเนี่ย การตอบรับของเกษตรกรเขามีความเข้าใจหรือว่าเขารับความรู้ที่เราเอาให้มากน้อยแค่ไหนคะหรือฟังเราไหมเชื่อเราไหม
คิดว่าตอนนี้เกษตรกรตื่นตัวมากขึ้นกว่าเดิมเยอะนะคะ
อืม
เพราะเขาเองก็สนใจหรือบางทีก็หาดูจากสื่อต่างๆ ซึ่งในนั้นมันก็อาจจะมีทั้งบางอันที่มันมันเกินจริงหรือมีความจริงแค่ระดับหนึ่ง
อืม
แต่ว่าการที่ได้และประกอบกับช่วงก่อนหน้านี้ที่รัฐบาลมีนโยบายในเรื่องมาตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตให้เกษตรกรที่เรียกว่าสพกที่อยู่ แปดร้อยแปดสิบสอง ตำบลทั่วประเทศ ซึ่งกรมส่งเสริมการเกษตรดูแลเพื่อจะไปถ่ายทอดความรู้ให้พี่น้องเกษตรกรผ่านช่องทางนี้
ค่ะ
ซึ่งกรมวิชาการเกษตรเองก็มีโอกาสได้ไปเป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ ทำให้คิดว่าตอนนี้เกษตรกรเราตื่นตัวแล้วก็ยอมรับหรือใฝ่รู้ในเรื่องนี้เพิ่มมากขึ้น
อืม
บางคนได้รับฟังแล้วก็ขอตามมาที่สำนักงานเพื่อมาดูห้องแลบชีวภัณฑ์เพื่อจะดูวิธีการผลิตบอกว่าสอนเขาทำบ้างได้ไหม
ค่ะ
คิดว่าตอนตอนนี้ดีดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยค่ะ
อืม
เหมือนอย่างเรื่องเกษตรอินทรีย์ที่ว่าที่เราได้รางวัลดีเด่นเพราะมันขยายกระจายจำนวนเยอะมาก จากเกษตรกรที่เราไปร่วมทดสอบแล้วเขาก็เรียกว่าเราเรียกเขาว่ากลายเป็นเกษตรกรต้นแบบที่เขาทำสำเร็จ ก็มีเกษตรกรมาดูงานกับเขา แล้วก็ขยายหรือบอกบอกเล่ากันต่อบางคนก็หรือกลับมาให้เราไปสอนในกลุ่มเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คิดว่าตอนตอนเนี้ยในในเรื่องของภาคเกษตรบ้านเราคิดว่าไปในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วก็มีเกษตรกรที่เป็นน้องรุ่นใหม่ๆ
อืม ค่ะ
ที่ที่มีความรู้แล้วก็สนใจที่แบบหรือเห็นรู้จากสื่ออื่นโทรติดต่อเข้ามาถามก็มีค่ะ
อืมแล้วก็ช่วงที่มีโรคระบาดเนี่ยถ้าเราปรับแก้ในเรื่องของการพบปะพูดคุยผ่านออนไลน์เนี่ยเกษตรกรเรามีความเข้าใจหรือว่าใช้เทคโนโลยีแบบนี้เป็นไหมคะ
ก็จริงๆก็มีส่วนหนึ่งนะคะที่ที่เขาใช้เป็นเพราะตอนนี้เชื่อว่าในเรื่องของมือถือเนี่ยมีกันแทบทุกหมู่บ้านตำบลอย่างน้อยเอ่อลูกหลานก็ก็ก็มีนะคะซึ่งตอนนี้ก็เป็นมีอีกโครงการหนึ่งที่เราท่านผอ.เพิ่งให้นโยบายให้แนวทางมาว่าเราอยากจะถ่ายทอดเทคโนโลยีผ่านช่องทางออนไลน์เพิ่มเติมด้วยแต่แต่ตอนนี้ก็จะเป็นการที่ว่าเขารู้จักหรือ
อืม ค่ะ
อ่าบอกต่อหรือว่าถามมาแล้วเราก็ส่งหรือส่งภาพมาให้เราดูทางออนไลน์ว่าอันนี้เป็นโรคอะไรควรจะใช้วิธีการป้องกันกำจัดยังไงก็ก็มีเข้ามาเป็นระยะค่ะตอนนี้
อืมก็ก็ก็มีเกษตรกรบางคนที่พอรับได้พอทำเป็นก็ให้ความร่วมมืออยู่ใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เป็นเนื้อหาในช่วงแรกนะคะกับ ปัญหาสำคัญในการทำการเกษตรนะคะโดยเฉพาะการปลูกพืชนะคะทีนี้ค่ะเราไปพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้านะคะเรามาติดตามกับแนวโน้มปัญหาการผลิตพืชที่นับวันเนี่ยจะรุนแรงมากขึ้นแล้วสาเหตุนั้นมันมาจากอะไรนะคะติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
พลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมก.รณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิดโครงการก้าวย่างที่มั่นคงขอขอบคุณผู้ร่วมบริจาคทุนทรัพย์เพื่อจัดซื้อไม้เท้าค้ำยันให้กับผู้ด้อยโอกาสผู้สูงอายุและผู้ขาดแคลนทั่วประเทศที่ได้สร้างโอกาสให้กับพวกเขาเหล่านั้นได้ดำเนินชีวิตด้วยก้าวย่างที่มั่นคงอีกครั้ง
แล้วเป็นจั่งใดได้ไม้เท้ามามีความรู้สึกจั่งใดคะ
แล้วก็ดีใจแหล้วเนาะ <laughs> แนวพาคำไปแล้ว
อยากให้มีโครงการนี้บ่อยๆค่ะผู้เฒ่าผู้แก่จะได้มีไม้เท้าใช้บางคนเขาเป็นคนยากจนนะคะบางคนเขาไม่มีเงินซื้อ
ความสุขที่แท้จริงเกิดจากการให้และแบ่งปัน ร่วมบริจาคสมทบทุนจัดซื้อไม้เท้าค้ำยันเพื่อผู้สูงอายุได้ที่สถานีวิทยุมก.ชื่อบัญชีมก.สี่ บัญชีออมทรัพย์เลขที่ สาม เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด ห้า แปด เก้า สาม ธนาคารกรุงศรีอยุธยา สาขามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ หรือกล่องรับบริจาค หรือบริจาคโดยตรงที่สถานีวิทยุมก.ทั้งสี่ภูมิภาค สอบถามโทร ศูนย์ สอง เก้า สี่ สอง แปด ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ต่อ หนึ่ง หนึ่ง ห้า
เฮ้ย
เป็นอะไรไปล่ะลุง นั่งถอนหายใจซะยาวเชียว
ก็ผลผลิตปีเนี่ยมันน้อยเหลือเกินปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นนี่ลุงก็ลองมาทุกวิธีแล้วนะปุ๋ยอะไรที่เขาว่าดีลุงก็หามาใส่ก็ยังแย่เหมือนเดิม เฮ้ยคิดแล้วกลุ้ม
ปะโถลุง เรื่องแบบนี้ต้องขอตัวช่วย ถูกต้องแล้วครับ ทุกปัญหามีทางแก้ และเราสถานีวิทยุมกและครอบครัวมก พร้อมเป็นสื่อกลางให้คำปรึกษาปัญหาที่ดินทำกิน แก่พี่น้องเกษตรกรไทยทั่วทุกพื้นที่
ก็กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ
ค่ะ
ในช่วงที่สองนี้ค่ะ เราไปที่แนวโน้มปัญหาการผลิตพืชที่นับวันจะรุนแรงมากขึ้นในพื้นที่นะคะ สำหรับแนวโน้มนั้นนะคะ มีอะไรบ้าง แล้วก็ทางเกษตรกรนั้นควรรับมือยังไงบ้างคะ
ก็คิดว่าตัวสิ่งที่เราเห็นชัดขึ้นในช่วง สองสาม ปีนี้ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ที่จะทำให้ตอนเนี้ยถ้าถ้าพี่น้องเกษตรกรสังเกตดีๆจะเห็นว่าช่วงแล้งอ่ะมันก็จะแล้งยาวนานขึ้น แต่ช่วงที่ฝนตกก็จะตกแบบรุนแรง
อืม
ไม่กระจายเหมือนเมื่อก่อน เพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสที่ว่าจะอาจจะเกิดน้ำท่วมเราปลูกพืชไปแล้ว มันก็อาจจะเสียหายเนื่องจากน้ำท่วม หรือว่าในช่วงฤดูฝนเองบางทีก็มีฝนทิ้งช่วงที่ที่ยาวนานขึ้น ซึ่งก็อาจจะทำให้ผลผลิตของเราเสียหายได้อีก นอกจากมันจะเสียหายจากภัยแล้งก็อาจจะทำให้เกิดตอนนี้ที่เราเรียกเป็นศัตรูพืชอุบัติใหม่
ค่ะ
หลายๆตัวที่ไม่เคยมีระบาดในบ้านเราอย่างอย่างที่พูดถึงหนอนเจาะลำต้นข้าวโพดนะคะ
อืม
ซึ่งมันเป็นศัตรูพืชที่เคยระบาดในแอฟริกาอยู่ในที่ที่แล้งมากๆ
ค่ะ
แต่ตอนนี้มันก็
อยู่ดีๆมาบ้านเรา
มาระบาดได้ถึงบ้านเราแล้วตอนนี้ขึ้นไปจนถึงจีนและญี่ปุ่น
อื
ซึ่งเป็นตัวชี้ให้เห็นว่าสภาพอากาศมันเปลี่ยนไปจริงๆจาก
ม ค่ะ
จากจีนตอนใต้ซึ่งเขาเคยอากาศเย็นกว่านี้คือมันอุ่นขึ้นไปเรื่อยๆก็ทำให้ศัตรูพืชบางชนิดเนี่ยมันระบาดได้จากที่มันไม่เคยมี
อืม
ก็จะทำให้พี่น้องเกษตรกรเดี๋ยวนี้ก็จะต้องหูตาไวอะค่ะ คือติดตามสื่อจากทางภาครัฐหรือมีการแจ้งเตือนหรือให้เราได้รู้เท่าทันเพื่อจะหาทางป้องกันหรือจัดการได้อย่างทันท่วงทีค่ะ
ค่ะ หรือไม่ก็สังเกตพืชของตัวเอง
ใช่ค่ะต้องหมั่นสังเกตต้องแบบคือบางพืชสมัยก่อนเราอาจจะคิดว่าปลูกง่ายอย่างอย่างมันสำปะหลังเนี่ยในอดีตเขาบอกเป็นพืชที่แบบโยนโยนไปปลูกไม่ต้องใส่ใจอะไรมากก็ได้แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่ละถ้าเราไม่ไม่ดูแลอย่างดีผลผลิตที่ได้ก็อาจจะไม่คุ้มค่ากับต้นทุนซึ่งเราใช้มากขึ้นกว่าเมื่อก่อนใช่ไหมคะแล้วยังมามีโรคซึ่งเมื่อก่อนก็ไม่ระบาดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็เคยมีเพลี้ยแป้งมันสำปะหลังจำได้ไหมคะอันนั้นก็เสียหายกันเยอะเลย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังมามีโรคใบด่างอีก
อืม
ซึ่งมันทำให้ต้องใส่ใจอะค่ะ ไม่ว่าทำอะไรก็ต้องใส่ใจต้องใช้ความรู้ติดตามข้อมูลสถานการณ์เพื่อจะสามารถเอ่อแก้ปัญหาหรือบรรเทาให้มันไม่ไม่กระทบกับผลผลิตเรามากเกินไป ยังสามารถที่จะได้ผลผลิตที่จะขายได้อย่างคุ้มค่านะคะ
อืม
หรือว่าถ้าเป็นอย่างอย่างพืชบางชนิดอย่างพืชผักอย่างเงี้ยเอ่อเมื่อก่อนเราจะผลิตได้ในฤดูหนาวได้ดีสังเกตไหมคะหลายๆหลายผักหลายชนิดเนี่ยในฤดูฝนหรือในหน้าร้อนฤดูแล้งเนี่ยปลูกไม่ได้เลย
ค่ะ อื
ตอนแต่ว่าในต่างประเทศเองอ่ะ การปลูกพืชในโรงเรือนเนี่ยเขามีมานานแล้วเนื่องจากว่าเขามีช่วงสั้นๆที่สามารถปลูกพืชได้นอกนั้นอาจจะหิมะตกอะไรอย่างเงี้ยไม่สามารถปลูกพืชได้เขาก็เลยพยายามหาทางปรับตัวว่าทำยังไงจะให้มีพืชมีอาหารไว้บริโภคโดยศึกษาเรื่องการปลูกพืชในโรงเรือนมานานแล้วแต่ตอนนี้บ้านเราอ่ะ
ค่ะ อืม
ก็เริ่มสนใจหรือเอาตรงนี้มาใช้เพราะว่ามันจะทำให้สามารถผลิตได้ในฤดูฝนก็ได้ฤดูร้อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตรงนี้เองสวพสามเราก็มีงานวิจัย ตรงด้านนี้กับกรมวิชาการเกษตรก็ก็เช่นกันซึ่งเพื่อจะพยายาม
ค่ะ
ให้มีผักหลายชนิดซึ่งเราก็เลือกว่าผักที่อาจจะปลูกใน เป็นนอกฤดูเรียกว่านอกฤดูซึ่งราคาจะสูง
ค่ะ
ก็เอามาลองมาผลิตในโรงเรือนและอีกอย่างการที่เราไปปลูกในโรงเรือนปลูกพืชที่เป็นมุ้งตาข่ายกันเนี่ยมันก็จะกันพวกศัตรูพืชอย่างหนอนผีเสื้อตัวใหญ่ๆอะไรได้อยู่แล้ว แต่ว่าอาจจะมีเพียงเพลี้ยไฟหรือแมลงตัวเล็กๆที่เล็ดลอดเข้าไปเพราะฉะนั้นการใช้สารเคมีก็จะน้อยมาก
อืม ค่ะ
ใช้เฉพาะเท่าที่จำเป็นแล้วก็ เราก็พยายามตอนนี้จะพยายามใช้ชีวภัณฑ์หรือ สารสกัดจากพืชหรืออะไรที่ที่มีอยู่เพื่อเพื่อจะพยายามไม่ให้มีการใช้สารเคมีเลยหรือใช้เท่าที่จำเป็นจริงๆก็เป็นเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังได้รับความสนใจแต่ว่าตอนนี้เท่าที่ทราบก็อาจจะปลูกเรื่องเมลอนกันเยอะละ
อืม
หรือก็ถ้าภาคกลางก็จะมีมะเขือเทศบ้างแต่ตอนนี้เราก็ศึกษาทั้งผักใบอะไรหลายชนิดที่จะมาดูว่าทั้งวัสดุที่มันจะปลูกให้มันหาได้ง่ายในท้องถิ่นใส่ปุ๋ยยังไงให้มันได้คุณภาพดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ควบคุมศัตรูพืชให้ได้ดีก็เป็นเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่งานวิจัยของเรากำลังทำแล้วก็
ค่ะ
เดี๋ยวปีหน้าคิดว่าน่าจะมีอะไรออกมาดีๆซึ่งอาจจะชวนคุณปูไปชมที่หน่วยงานเราก็ได้ค่ะ
ค่ะมีโอกาสก็คงจะได้ไปเห็นนะคะ
ค่ะ
ค่ะทีนี้ ในส่วนของงานวิจัยเทคโนโลยีต่างๆนะคะ ที่สามารถนำไปช่วยแก้ปัญหาในพื้นที่เนี่ยเอาที่เห็นแบบเป็นรูปธรรมจริงๆอ่ะมีอะไรบ้างคะ
อืม ก่อนถึงก่อนที่จะพูดถึงจุดนี้พอดีนึกได้อีกอีกประเด็นหนึ่งซึ่งเป็นงานวิจัยเราที่นั่นไปเหมือนกันก็คือว่าเดิมจากที่พี่น้องเกษตรกร อย่างพื้นที่ไร่อะเราก็ปลูกข้าวโพดปลูกอ้อยปลูกปลูกมันแล้วในฤดูนาทำนาก็ปลูกข้าวอ่ะ
ค่ะ
มันก็มีงานวิจัยอีกส่วนหนึ่งที่เราทำเพื่อพยายามแก้ปัญหาในเรื่องของระบบปลูกพืชคือทดสอบพวกพืชอายุสั้นที่ใช้น้ำน้อยเพื่อเป็นรายได้เสริมให้เกษตรกรในช่วงฤดูแล้งซึ่งข้าวโพดฝักสดอย่างเงี้ยหรือมันเทศอย่างเงี้ยซึ่งให้ทำรายได้ที่ดีให้พี่น้องเกษตรกรมากงานวิจัยพวกนี้ก็มีที่เราไปทดสอบแล้วอยากจะแนะนำอะค่ะว่า ให้ให้ปลูกพืชพวกนี้เสริมหรือก็ว่ามีพื้นที่บางส่วนคือตามแนวพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่ของ ในหลวงของรัชกาลที่เก้าค่ะก็เป็นอีกสิ่งที่
ค่ะ
คิดว่าจะจะช่วยเราให้มันมีภูมิคุ้มกัน คือไม่ได้เสี่ยงกับพืชชนิดใดชนิดหนึ่ง เมื่อเมื่อราคาผลผลิตไม่ดี อย่างน้อยเราจะมีรายได้ หรือมีอาหารบริโภคเอง เหมือนกระทั่งช่วงโควิดหลายประเทศเนี่ยมีปัญหาเรื่องขาดแคลนอาหารเพราะเขาไม่ได้ผลิตเอง แต่ว่าบ้านเราเนี่ยยังโชคดีกว่าที่อื่นเยอะนะคะ
ค่ะ ยัง ยังผลิตได้
ยังผลิตได้ค่ะ ก็ก็เป็นอีกเรื่องในเรื่องของเทคโนโลยี คราวนี้สิ่งสิ่งที่ออกไปชัดเจนก็ทั้งทั้งในเรื่องของระบบปลูกพืชที่เพิ่งเล่าไปเมื่อกี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในเรื่องของเอ่อชีวภัณฑ์ป้องกันกำจัดศัตรูพืช ตอนนี้อย่างที่เอ่อสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่สามเองเนี่ยเราก็มีมีห้องปฏิบัติการที่เรารับเทคโนโลยีจากสำนักวิจัยพัฒนาการอารักขาพืชที่กรุงเทพมาผลิตขยายอยู่เจ็ด เจ็ดชนิดที่เราผลิตได้เอง แล้วก็กระจายไปให้พี่น้องเกษตรกรทดลองใช้ บางชนิดก็ไปสอนให้เขาผลิตเอง อย่างเช่นไส้เดือนฝอยสายพันธุ์ไทย
อืม
ซึ่งสามารถควบคุมทั้งด้วงหมัดผักทั้งหนอนได้หลายชนิด
ค่ะ
นะคะ แล้วก็มีมีแผนที่จะดำเนินการในอีกหลายๆหลายๆตัวนะคะ หรือว่าเอ่ออย่างเห็ดเรืองแสงสิรินรัศมีเนี่ยควบคุมไส้เดือนฝอยในที่เป็นทำให้เกิดโรครากปมในพืชผักหลายๆชนิดได้ อันเนี้ย
ค่ะ
ก็เป็นอะไรที่เลี้ยงได้ง่าย ก็เป็นอะไรที่เราเราเริ่มมีเกษตรกรรับรับไปใช้ แล้วอีกอันนึงที่ชัดเจนก็คือเรื่องของปุ๋ยชีวภาพค่ะ คือถ้าเราจะมาทดแทนหรือลดการใช้ปุ๋ยเคมี ซึ่งจริงๆปุ๋ยมันก็ให้ธาตุอาหารพืชเช่นกันนะคะ เพียงแต่ว่าปุ๋ยเคมีถ้าเราใช้อย่างใดอย่างหนึ่งไปนานๆ ก็อาจจะทำให้เรื่องดินแข็งอะไรบ้าง
อืม
แต่ถ้าเรามีการใช้ผสมผสานกันใช้ทั้งปุ๋ยชีวภาพ หรือถ้าผู้ที่จะผลิตเกษตรอินทรีย์ก็ต้องมาใช้ชีวภาพเป็นส่วนเป็นส่วนใหญ่ ก็จะมีทั้งเรื่องของแหนแดง ซึ่งได้รับการตอบรับดีมาก
อืม
เพราะว่าเลี้ยงได้ง่าย มีแค่บ่อเล็กๆ หรือสระเล็กๆเนี่ย แล้วเขาให้ไนโตรเจนสูงประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์
อืม
นาข้าวอะไรนี่เกษตรกรตอนนี้สนใจแล้วติดต่อเข้ามารับตามศูนย์วิจัยและพัฒนาในจังหวัดเรา
ค่ะ
ที่นั่นให้ไป หรือกระทั่งปุ๋ยชีวภาพอย่าง พี จี พี อาร์ ซึ่งตอนนี้เรามีบริษัทรับดำเนินการอยู่ระหว่างดำเนินการที่จะรับไปผลิตเพื่อจำหน่ายจะได้มีปริมาณมากขึ้น กรมก็จะผลิตในเรื่องของการไปทดสอบหรือสนับสนุนงานนโยบายจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยที่เรายังทำอยู่
ค่ะ
แต่ก็ยังมีทั้งไมโครไลซ่า เอ่อ ซึ่งเป็น เอ่อ จุลินทรีย์ที่ช่วยในเรื่องของการดึงเอาฟอสฟอรัสจากดินขึ้นมาใช้หรือปุ๋ยละลายฟอสเฟต พวก พวกนี้เป็นสิ่งที่ เอ่อมีการขยายผลแล้วก็ในจังหวัดต่างๆ เห็นผลชัดเจนและเกษตรกรสนใจบางจังหวัดก็นำเอาไปเป็นนโยบายใน ในเพื่อจะเอางานวิจัยพวกนี้ไปขยายให้เกิดการใช้ประโยชน์ได้จริงในพื้นที่ค่ะ พวกนี้จะเป็น จะเป็นงานที่มองเห็นชัดเจนเป็นรูปธรรมนะ
อืม
แล้วก็ได้รับการยอมรับอย่างดีค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ ก็ถึงช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ในช่วงสุดท้ายนี้ค่ะ ก็จะเป็นในเรื่องของถ้าเกษตรกรต้องการขอความช่วยเหลือในด้านต่างๆนะคะ ในการผลิตพืช ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ทางหน่วยงานจะมีขั้นตอน มี มีวิธีการยังไงที่จะให้เกษตรกรนั้นมาขอความช่วยเหลือคะ
คือต้อง ต้องบอกก่อนว่าสำหรับกรมวิชาการเกษตรเราหน้าที่หลักในเรื่องพอได้ผลงานวิจัยแล้วอะในเรื่องคำแนะนำในการถ่ายทอดเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นสิ่งที่เรามีช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้นะคะ
ค่ะ
แต่ แต่ถ้าเป็นเรื่องของปัจจัยอะไรนี่อาจจะมีแค่ให้ไปทดลองนิดหน่อยเท่าที่เรานั่นนะคะ ซึ่งถ้ามีปัญหาที่ต้องการขอคำปรึกษาแนะนำเนี่ยไม่ได้มีขั้นตอนอะไรยุ่งยากเลยค่ะ
อืม
คือถ้าท่านอยู่ต่างจังหวัดก็อาจจะโทรมาปรึกษา เอ่อ ที่สวพสามได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ สี่ สาม สอง ศูนย์ สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ นะคะ
ค่ะ
หรือว่าไปพูดคุยกับ เอ่อ ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรในจังหวัดต่างๆในภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ซึ่งเรามีเกือบครบทุกจังหวัด ยกเว้นที่บึงกาฬกับหนองบัวลำพูค่ะ ก็ ก็อาจจะโทรมาที่เราได้หรือไปที่หน่วยงานนั้น หรือถ้า เอ่อ อยากจะมาที่สวพสามเราเองนะคะ ที่ตั้งของหน่วยงานเราเนี่ยจะอยู่บนถนนมิตรภาพอะค่ะ เลยมหาวิทยาลัยขอนแก่นทางไปอุดรนะคะ
ค่ะ
อยู่ด้านซ้ายมือ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะมาติดต่อเราได้โดยตรงเลยค่ะ
ค่ะ
ที่ตั้งถ้าทางไปรษณีย์ก็หรือจะเขียนจดหมายมา <laughs> ถ้ายังมีท่านที่จะเป็นมิตรรักแฟนเพลง <laughs> ยังใช้จดหมายนะคะ ก็จะเป็น เอ่อ สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่สาม
อืม
เลขที่ก็จะเป็น หนึ่งแปดศูนย์ หมู่ ยี่สิบเจ็ด ถนนมิตรภาพ ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นค่ะ ก็ ก็สามารถที่ หรือว่าอย่างที่ว่าล่ะค่ะ ถ้ามีโอกาสได้มาจังหวัดขอนแก่น หรืออยากจะไปดูที่ห้องแลบชีวภัณฑ์ หรืออยากจะดูเรื่องงานวิจัยในโรงเรือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะเข้ามาติดต่อได้ค่ะ เลยมหาวิทยาลัยขอนแก่นไปนิดเดียวก่อน ก่อนที่จะถึงโลตัสนะคะ เราอยู่ด้านซ้ายมือค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอเสริมหน่อยได้ไหมคะ ถ้า ถ้า ถ้าเขาอยากจะติดต่อทางสื่อ Social ล่ะคะ มีช่องทางใดบ้าง
ตอนนี้เราก็มี มี มี เอ่อ เป็น Facebook นะคะ แล้วก็มี มี เดี๋ยวสงสัยจะให้ทางรายการไว้จริงๆมีสามารถที่จะเข้าทางด้าน คิว อาร์ Code ได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าตัวเว็บไซต์ของเราก็จะเป็น โอ เอ อาร์ ดี สาม ดอท ดี โอ เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือถ้า Facebook ก็จะเป็น สวพสาม เลยค่ะ
ค่ะชื่อตรงๆเลย
ค่ะเข้า ค่ะ เข้าไปที่ Facebook สวพสาม แล้วก็ไปฝากประเด็นคำถามหรือสอบถามตรงนั้นได้
อืม
เราก็จะมีแอดมินมีน้องที่ดูแลตรงนี้อยู่ค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้นะคะ เวลาของเราก็หมดลงแล้วค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับฟังนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ เราสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
กลับมาติดตามรับฟังรายการปลูกพืชอย่างไรให้ปลอดภัยได้มาตรฐานได้ใหม่ทางสถานีวิทยุมก.ขอนแก่นและทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เค ยู หนึ่งสามหนึ่งสี่ ดอท คอม สถานีวิทยุมก.ขอนแก่นรณรงค์ให้เกษตรกรไทยลดละเลิกการใช้สารเคมี